พระเอกดัง โดนขุดเคยเป็นตัวประกอบราคา สามร้อย บาท ลั่นหาเจอได้ไง เล่นเอาพระเอกดาวรุ่งช่องสามอย่างตีธนพลถึงกับออกอาการอึ้งไปเลยหลังแฟนๆชาวทวิตเตอร์ ไปขุดเจอมาว่าเจ้าตัวเคยรับบทบาทเป็นตัวประกอบที่ได้ค่าตัวแค่สามร้อยบาทมาก่อน ในละครผีเรื่องดังอย่างรอยไหมที่แอปทักษอรรับบทนางเอกงานนี้หนุ่มตีบอกว่าที่สุดฝีมือการขุดหาเจอกันได้ยังไง พร้อมเล่าถึงเบื้องหลังวันนั้นว่า รวยเลยนะวันนั้นได้สามร้อยบาท ไปโรงเรียนวันละแปดสิบเอง เป็นเศรษฐีสองวัน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นเอ็กซ์ตร้าครั้งแรกในชีวิตได้สามร้อยบาทถือน้ำแดงวนไปตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงตีห้า เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับเด็กนักเรียนคนหนึ่งเป็นประตูบานแรกที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ทำลายกำแพงของตัวเองจากคนที่มีความสามารถติดลบตอนนี้พอที่จะทำงานได้ดีใจที่ผ่านอะไรมาได้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็อยากขอบคุณใจตัวเองที่เข้มแข็งผ่านทุกความดีร้ายมาได้ด้วยดี และกำลังใจตอนนี้ก็ดีมากๆที่ได้มาจากครอบครัวผู้ใหญ่คนรอบข้างที่ดีและแฟนคลับของผม คงมีสักวันที่จะได้เป็นพ่อค้าและไปบวชให้สมความปรารถนา และเราก็จะมีความสุขในการคิดถึงความทรงจำที่ดีที่ผ่านมาทั้งหมด ก่อนถึงปลายทางของชีวิตแค่นี้ก็ไม่มีสุขไหนจะเทียบเทียม